กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางลาวพัฒนานะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะคะ เป็นบ้านฟรีนะคะ ถ้าใครเข้าไปในบ้านสนุกนะคะ เฮนะคะ แนวทางทูบก็มีให้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางกันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 3 9 0 2 1 4 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่น 1 กับ 9 แต่ว่าน้องสาวโซ่จะจับไปที่ 1 นะคะ ก็จะมี 10 12 13 14 15 16 18 19 นะคะ 17 ไม่เอาเนาะ 11 ก็ไม่ได้เอานะคะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 19 14 12 10 15 แล้วก็จะเป็น 18 แล้วกันนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะกันนะคะ ถ้าใครอยากชนะรูดเลยนะคะน้องสาวโซ่แนะนำให้รูดเลยนะคะรูดเท่านั้นที่จะครองโลกนะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี1 5 6 4 0 9แอดมินให้เด่น1กับเด่น9 19นะคะอย่าลืมตามนะคะ19 16เนาะ ตามได้นะคะเด่นนะ19เนี่ยตัวเด่นเลยนะคะ สำหรับเด่น1นะคะก็จะมี10 12 14สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี90 92 93นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี20 24 65แล้วก็จะเป็น35นะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่แถมไปคู่หนึ่งนะพี่ๆจ้ะ40นะคะ แถมไป40เนาะกับ84นะคะ แถมแค่นี้นะคะตัวแถมนะคะ ก็อย่าลืม95นะคะคำนวณเจอทั้ง9ทั้ง6เลยนะคะ การเบิ้ลนะคะงวดก่อนเบิ้ลไม่มาหลายงวดแล้วนะคะระวังด้วยนะคะก็จะมี11นะ มี44มี99นะคะ แล้วก็จะมี55ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น10 92 39 14 35นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า